สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติจะเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำหมูทอดสไตล์เยอรมัน ที่มีชื่อว่า schnitzel ค่ะ ที่จัดได้ว่าเป็นอาหารสามัญที่แทบจะมีเกือบทุกร้านเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ แรกสุดให้เราเตรียมแป้งสาลีค่ะ เทใส่ถาดใหญ่ๆไว้นะคะ เราจะเอาไว้ชุบชิ้นหมูค่ะ ถาดนี้ต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่าชิ้นหมูเราใหญ่ค่ะ แล้วเกลี่ยให้แผ่รอบๆถาดนะคะ พักไว้ก่อนเป็นถาดที่1ค่ะ ถาดที่2นะคะ ให้เราเตรียมเกล็ดขนมปังป่นค่ะ เกล็ดขนมปังที่ใช้สำหรับหมูทอด schnitzel นี้นะคะ จะแตกต่างจากเกล็ดขนมปังป่นที่มีบ้านเรานะคะ ของบ้านเราจะเป็นเกล็ดใหญ่ๆค่ะ ที่เขานิยมเอาไว้ใช้ชุบหมูทอดทงคัตสึค่ะ อันนี้เกล็ดของเขาจะเล็กกว่านะคะ ถาดที่3ค่ะ เป็นถาดไข่ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่2ฟองนะคะ คิดง่ายๆก็คือสำหรับหมู4ชิ้น 2ชิ้นสำหรับไข่1ฟองค่ะ ชิ้นหมูประเดี๋ยวเราจะเอามาชุบไข่นะคะ เพราะฉะนั้นไข่เนี่ยเราจะต้องตีให้แตกค่ะ ไข่นี้ตีปกติได้เลยนะคะ ไม่มีเทคนิคอะไร จะตีเร็วๆตีเป็นฟองก็ได้หมดค่ะ ขออย่างเดียว ขอให้ใส่ชามใหญ่ๆหรือในภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะ เมื่อตีไข่เข้ากันดีแล้วให้เราพักไว้ก่อนค่ะ เป็นถาดที่3นะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมชิ้นหมูค่ะ ชิ้นหมูของที่เยอรมันนี่เขาจะมีขายเฉพาะสำหรับทำ schnitzel นะคะ เขาจะแล่หมูตรงสะโพกเป็นชิ้นใหญ่ๆบางๆค่ะ หนาประมาณ 7-8 มิลลิเมตรค่ะ ชิ้นหมูล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ ตอนนี้เรามาจัดการทุบหมูนะคะ เหตุผลของการทำแบบนี้ก็คือเราต้องการให้หมูชิ้นของเรานุ่มค่ะ ป้าอิ๋วจะรองเขียงด้วยพลาสติกก่อนนะคะ อันนี้เทคนิคส่วนตัวเลยค่ะ แล้วก็วางชิ้นหมูลงไป พับพลาสติกขึ้นมานะคะ แล้วใช้ค้อนสำหรับที่จะทุบชิ้นเนื้อนะคะ ทุบลงไปค่ะ เป็นค้อนสำหรับใช้ทำอาหารนะคะ ใช้สำหรับทุบพวกเนื้อสัตว์ พวกสเต็กอะไรพวกนี้ค่ะ ชิ้นเนื้อเนี่ยถ้าหนาเกินไปเราก็ทุบนานๆนะคะ ถ้าบางแล้วก็ไม่ต้องทุบเยอะค่ะ เดี๋ยวจะบางเกินไป กลับด้านมาทุบอีกด้านหนึ่งนะคะ พลาสติกที่ปิดไว้นะคะ นอกจากจะช่วยป้องกันเขียงไม่ให้เลอะแล้ว เราก็ป้องกันค้อนไม่ให้เลอะด้วยค่ะ เราจะชุบชิ้นหมูแบบนี้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าไม่ทุบได้ไหม ถ้าเราตัดชิ้นหมูให้บางพอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ซื้อมาทำ schnitzel เนี่ยก็จะต้องทุบทุกครั้งค่ะ เคยมีบางครั้งซื้อบางร้านมาหนากว่านี้นะคะ แล้วเราก็ทุบน้อยกว่าปกติ หมูมันก็จะค่อนข้างเหนียวค่ะ ไม่ค่อยนุ่มเหมือนที่เราทุบ โรยเกลือค่ะ แล้วตามด้วยพริกไทยค่ะ ตอนแรกคิดว่าหมูตัวเองมี 4 ชิ้น ตอนนี้เพิ่งจะเห็นว่ามี 5 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วใช้มือลูบๆให้ทั่วค่ะ เพื่อให้ความเค็มซึมเข้าไปที่เนื้อหมู เป็นการปรุงรสขั้นต้นค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่ขั้นต้นนะคะ ก็คือการปรุงรสของชิ้นเนื้อ schnitzel เนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้ละค่ะ โรยเกลือพริกไทยทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วพักชิ้นหมูไว้ค่ะ ประเดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งกันค่ะ ถาดทั้ง3ที่มีไข่แป้งและขนมปังเตรียมไว้เลยค่ะตอนนี้ ชิ้นหมูนะคะ เอามาชุบไข่ค่ะ ชุบทั้งสองด้านนะคะ แล้วเอาไปชุบลงในถาดแป้งค่ะ พลิกกลับทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ แล้วกลับลงไปชุบไข่ใหม่ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ลงไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ทั้งสองด้านเหมือนกันค่ะ ไม่งงนะคะ ก็คือไข่แป้งไข่ และก็เกล็ดขนมปังค่ะ จำง่ายๆ ทำแบบนี้เหมือนกันให้ครบทุกชิ้นนะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้น ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไข่แป้งไข่เกล็ดขนมปัง ไข่แป้งไข่เกล็ดขนมปัง ทำทั้งหมดให้เสร็จก่อนที่จะลงมือทอดนะคะ จะได้ไม่สับสนและยุ่งค่ะ เมื่อทำเสร็จทั้งหมดแล้วเราก็จะได้หมูชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ กระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ในการทำของทอดแบบนี้ที่บ้านของเรานะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะท่วมแบบร้านอาหารนะคะ เพราะเป็นการสิ้นเปลืองค่ะ และเราจะใช้น้ำมันที่ทอดครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำมันแค่พอสมควร พอสมควรที่ว่าก็คือแค่ท่วมชิ้นของเนื้อหมูค่ะ นำชิ้นหมูลงทอดนะคะ กระทะหนึ่งได้ประมาณ2ชิ้น ไฟอ่อนค่ะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ทอดหมู schnitzel ใช้เวลาทอดด้านหนึ่งจะไม่ค่อยนานนะคะ เพราะตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยจะทำให้อาหารเนี่ยสุกเร็ว ทอดประมาณด้านละ 20 นาทีค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ เวลาที่ใช้ในการทอดแต่ละด้านเนี่ย แต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะใช้ไฟแรง เมื่อเราสังเกตว่าหมูที่เราทอดเนี่ยสีเข้มขึ้นแล้ว ก็ให้เรากลับด้านได้นะคะ ไม่ต้องคอยถึง 20 วินาที อันนี้คนทำอาหารทุกคนจะรู้โดยเซนส์ของตัวเองนะคะ สังเกตตรงขอบกระทะนะคะว่าจะมีตะกอนของสีน้ำตาลลอยอยู่ค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะใช้น้ำมันทอดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ เมื่อสังเกตเห็นว่าสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ให้ตักขึ้นค่ะ อันนี้ป้าอิ๋วทอดรอบ2นี่ตะกอนสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเริ่มเข้มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอชิ้นหมูกระทะที่2 เราไปจัดจานกันเลยค่ะ หมูที่ได้จากการทอดกระทะแรกนะคะ เป็นเช่นนี้ค่ะ จัดจานกันเลยค่ะ จานของหมู schnitzel นะคะ เขามักจะเสิร์ฟมากับชิ้นของเลมอน และตกแต่งด้วยผักพาสลีย์ค่ะ อาจจะโรยหรือว่าหั่นเป็นชิ้นประดับไว้นะคะ แล้วถ้าเราสั่งจานนี้ที่ร้านอาหารนะคะ เขามักจะเสิร์ฟมาพร้อมกับ สลัดมันฝรั่งค่ะ สลัดมันฝรั่งที่ว่านะคะ จะเป็นแบบที่ป้าอิ๋วเคยลงบล็อกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือแบบที่ไม่มีครีมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็พอทานกับตัวหมู schnitzel เนี่ยจะทำให้ไม่เลี่ยนค่ะ ทานแล้วเข้ากันดีมากเลยค่ะ ชื่อของอาหารจานนี้นะคะ ในร้านอาหารเขาจะเรียกกันว่า Schnitzel mit Kartoffelsalat และบางร้านก็อาจจะมีผักสลัดจานเล็กๆมาให้ด้วยค่ะ ทานให้อร่อยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ